น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงโพสต์กลางดึกครับพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นอ่านแล้วถึงกับจุกเลย
อืม
ป๊าดเกิดอีหยังขึ้นเมื่อวานเพิ่นแสดงอยู่ไสอ๋อเมื่อวานนี้
อยู่มอขอนแก่นอยู่มอขอ
อ่า อ่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไปเพิ่นไปงานมหกรรม
อืม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพ ง อืม
หมอลำ festival หกสิบ ปีมขนะครับอยู่ที่ขอนแก่นแต่ว่าเพิ่นไปขึ้นเวทีของ
แมน อืม
หมอลำรัตนศิลป์อินตราไทยราชนะครับอ่า
เออนี่ไงนี่ไงงานเมื่อคืนไหมคืนก่อนเออเอออันนี้อันนี้
นี่งานเมื่อคืน จนอันนี้เด้จนคุณพ่ออันจนคุณพ่อหัวหน้าวงของรัตนศิลป์ก็ได้ชื่นชมน้องเด้ว่าอู้ป๊าดคนอีหยังคือเอ
อ่า อ่า คนมาล่อชมอีก
อก็
เพิ่นงืด
งดว่าโตน้อยๆเป็นหยังคือมีคนฮักคนเอ็นดูคักแท้บุญวาสนาของน้องนี่คือ
อืม แม น แมน
ดีคักแฮงคักผู้ใดเห็นกะเออผู้ใดเห็นกะชื่นชมผู้ใดเห็นกะเอ็นดูน้อง
อืมดีใจนำเนาะ ชื่นชมเอ็นดูและรอชมน้องอุ๋งอิ๋งเต้นหนาเวทีรอถ่ายรูปรออีหยังบอโจเอาลงฉันเห็นป๊าดคนกับแสนแตกอันเนี้ย
อืม อืม อือฮึ อีหลี ทั้งที่ว่า
เออล้านแตก
ทั้งที่ว่าคนก็ไปหลายอยู่แต่ที่นี่หมอลำเพิ่นเลิกเร็วแต่ว่าเพิ่นขึ้นเร็วหมอลำเพิ่นตั้งอยู่ใกล้โรงพยาบาลแหม
อืม เออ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 
อยู่มหาลัยขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์อยู่ใกล้ๆหั้น
เออแต่น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นสี่ทุ่มบ่เมื่อคืนประมาณนี้เนาะเออ
เออประมาณนั้นล่ะแต่ว่าหมอลำเพิ่นสิเต้ยลาประมาณเลิกเที่ยงคืน
เออเออเออเลิกเร็วเออ
อ่าแต่ว่าเพิ่นเริ่มเร็วเด้หกโมงทุ่มหนึ่งก็เริ่มแล้วแต่ว่าอุ๋งอิ๋งขึ้นประมาณสามสี่ทุ่มนี่ล่ะอืม
เออ เออเออเออแต่ว่าคน สี่ทุ่มอืมคนก็รอป๊อดอาญาคอยละขนลุก
เป็นจั่งใดแหน่มื้อวานนี้ เห็นบอสโจโพสต์ลงโลดป๊าด
เออ คันแม่นเฮาไปอยู่หันเฮาก็เบียดเขาเจ้าไปได้หันเนาะเออเขาเจ้ารอ
โอ้ยเบียดแล้วเนาะเฮาก็บ่น้อยหน้าเด้อเฮาสิเข้าไปหน้าเวทีพู้นล่ะ
อืม
ไสๆก็ได้ไปฮอดหน้าเวทีแล้วเฮาก็ต้องได้ไปถ่ายหน้าเวทีมาให้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่ง
อืม
อืมแล้วที่นี่พอคุณพ่อก็ได้ชื่นชมแบบคืออิหยังนะได้เอ็นดูน้องคักเด้ผู้บริหารวงอันหมอลำรัตนศิลป์แหม
อืมอืม แมนแมน
อืมเนี่ยเห็นบ่อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ประมาณว่า
อืม อุ้ยน่ารักแฮงเนาะเมื่อคืนนี้เนาะอุ้ยสูทสีม่วง
เออ เนาะ
เป็นอุ้ยเป็นแบบเหมือนว่าจะกำลังจะโตเป็นสาวยิ่งยิ่งขึ้นอีกเอ
เป็นสาวแล้วพร้อมอายุสิบเจ็ดปีสิบแปดปีนี่ก็คือเป็นสาวแล้วเด้เป็นสาวเต็มตัว
อ เออ แมน แมนเสียงคือสิเต็มคักเนาะ
แล้วน้องเปลี่ยนไปหลายเนาะ น้องเปลี่ยนไปหลายหน้าตาน้องก็คือ
หน้าตา
มีออร่ามากขึ้น
มีออร่าบุคลิกการร้องการรำการพูดแบบ
อืม อืม
เริ่มเริ่มปรับตัวแบบว่าเขาได้นะแม่เออเริ่มปรับตัวเริ่มประสบการณ์หลายเออ
อือฮึ เริ่มมีประสบการณ์แล้ว ประสบการณ์เกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาครับน้องอุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดเกือบทุกหน้าที่ทุกบทบาทของหมอลำแล้วที่จะเป็นต่อไปก็คือได้เป็นดาราแต่เขาขอคิวเขามาจะบ่ทันมีซื่อๆอืม
เนาะ แม น อืม แมน คิวหลายอีหลีอู้ยพ่อโจเพิ่นก็ยังหวงลูกเพิ่นอยู่ดอก
แม่นครับ
เดี๋ยวก็สิมีเพลงต่อเห็นบ่เพลงที่เพิ่นแต่งให้นี่
อืม แม่นแม่นเพลงนี่เด้
เออ
อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่เด้แต่งเพลงให้อ้ยู่นี่ไหน
นี่เด เพิ่นกำลังนี่นี่นี่เพิ่นซ้อมเบิ่งคีย์นี่
อืมกับทนายเอนี่แม่นบ่
ผู้บ่าวคนแรกแม
โอ้อันนี้อันนี้ตัว่อย่างอีกแม่นบ่โอ้แต่มีอีกเพลงหนึ่งเด้
นบ่ตัวอย่างเออ บ่
ที่แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ที่กำลังมีชื่อเสียงคืออหย่างนะอีหยังนะ
เออ เพิ่นแต่งให้น้องอุ๋งอิ๋ง
ห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเพลงอหย่างวะ
เออเดี๋ยวอันนั้นจังหามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาก่อนเด้อ อย่าฝากเด้อพี่น้องลืมซื้อ
แล้วเขาจะตัดออกก็ได้มั้ง
นี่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 เอิ้นฮักอีหลาน้อยอ๋อเอิ้นฮักนางเอกน้อยโดยอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงแต่งโดยคุณบิ๊กภูมิลินทร์
มันโดนโผล่นี่ไง เอ อ อืม อืม ป๊าด
แล้วก็ท่อนล่ำเนี่ยสิเป็นของทนายเอกกิติศักดิ์อืมเป็นการผสมผสานกันระหว่างแบบว่าระดับครูบาอาจารย์สองคนเลยในเพลงเดียวเพลงนี้จะต้องปังแน่นอนครับอืม
อ๋อ ผสมผสานกันบวก เออ เอิ้นฮักนางเอกน้อยโอ้ก็แสดงว่าอ่าเหมือนเพลงนี้จะ สืบสานหมอลำอยู่ก็ยังเป็นหมอลำอยู่ด้วยตอนนี้
อืมอืมอืมสี่สิบเป็นคล้ายๆประมาณก่อนล่ำเพราะว่าเอาเบิ่งจากสองเพลงล่าสุดที่คุณบิ๊กแต่ง
เออก่อนลำเหมือนว่า อืม
เพลงอันห้อยกอดผู้ยอดรวยของคุณบิวจิชริยาอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์
แม่ของคุณบิว เกะฟ้อนลำอีกคือกันเออเออเออ
ได้หลายล้านวิวแล้วได้หาหาล้านกว่าเกือบหกล้านแล้วก็เพลง
เออ กติมาแรงคือกันหอยใจ
ล่าสุดน้องเพลง
ของไฟแสน
หอยใจบั้งไฟแสน
เออ
อันนี้ก็ติดหนึ่งในมาแรงแปดมือติด
ตีหนึ่งมาแรงแปดมือแมน
ตอนนี้ก็สี่ล้านหนึ่งแสน
กันกันในแนวหมอลำเนาะยังสืบสานหมอลำอยู่กะมาหาน้องอุ๋งอิ๋งบาดนี้อู้รอฟังค่ะพี่น้องอู้ขนลุก
อืม แมน อืมมาหาน้องอุ๋งอิงมารอฟัง สิเป็นยังไงเวอร์ชันอุ๋งอิงอุ๋งอิงร้องอ่ะเสื้อโหลดว่าทุกคนตอนเนี้ยตอนตอนนี้เพลงยังแต่ว่าแต่งเสร็จแล้วเด้แต่ยังไม่ได้ออกมา
อือ เออเออเออ ยังไม่ได้ออก
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตั้งตารอรอทั่วประเทศแล้วสิเป็นยังไง
อืม แมน รอฟ้อนนำกันค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งฟ้อนสวยๆค่ะพี่น้องเอ
อืม ครับผมอ้าวแล้วล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะที่เฮาเว้าถึงในต้นคลิปว่า
อ อ่ะ เออ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเกิดอิหยังขึ้นโพสต์กลางดึกอ่ะโพสต์แรกสิก่อนโพสต์แรกสิเป็นโพสต์ปกติเลยโพสต์ส่งงาน
ก็ยังคืออืม อืมอืมอืม เออส่งงานทุกวัน
อืมผ่าน Facebook อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงเอาให้สาวกุ๊กอ่านสู่ฟัง
อืม อ่าน้องอิงโพดบางสีค่ะส่งงานวันนี้นะคะขอบพระคุณมาลัยจากพ่อชาติตุ๊กตาด้านหน้าเวทีรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีเด้อค่ะที่มอบให้ลามือนีลาลุยสองงานแต่ลาก็มีกำลังใจดีจากพ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้ลามาตลอดลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อนี่แหละความน่ารักของน้อง
อืม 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 โอ้บอกถึงลุยสองงานก่อน
เออลุยสองงาน
งานเศร้า
อืม
ไปไทยหมอลำไอดอลก็บอโจ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เออ
งานบ่ายก็ต้องฟ้าวกลับมาเออตอนแรก
หมอลำไอดอลนี่อยู่ไสฮึไปถ่ายอยู่ไส
ไปถ่ายอยู่ Workpoint Studio อยู่กรุงเทพอ่า
รออู้แล้วก็บึงมาขอนแก่นอีกทีหนึ่งป๊า
แมน มาขอนแก่น
ด กระสู่ข้างนอกชีวิตหมอลำนักร้องนี่แหละแต่ว่า
อืม แมน น้องก็ยังมาเฮ็ดงานเด้มานี่
เออ
เมื่อคืนผมไปเบิ่งระเบียบ
เออ
คุณท็อปนาราก่อนก็ยังมาบ่ทันบ่ทันได้เห็นท็อปเลยเด้
อืม
เพราะว่าท็อปก็ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอลคือกันอ่าก็พอเอกับบ่ได้มาอืมอ่ะและที่นี่นะครับผมหลังจากจบงานตื่นขึ้นมาเฮาตกใจเอ๊ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ไปถ่ายรายการเออ เออเออเออ ประมาณ อืม เออ
น้องอิงโพสต์
คือพูดแบบนี้เนาะ
โพสต์แบบว่าคือโพสต์แบบนี้เป็นคำคมแบบอ่านแล้วคือจุก
อืม อืม
จุกจุกในอก
เหมือนเจออะไรมา
แม่นบ่หรือว่าเป็นคำคมสอนเจ้าของสอนผู้อื่น
เออ มันเป็นคำคมสอนสนใจตัวเองหรือเปล่าลองอ่านไปเบิ่งเอาบาวจุ
อือฮึ อืม คมคัก
อืม
อ่าโพสต์ผ่าน Facebook อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับบอกว่าไม่ต้องยืนให้สูง
อืม
ไม่ต้องยืนให้เด่น
อืม
ขอแค่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอวะสั่นครับพี่น้อง
เออ
ป้าดเด็กหน่อยคนหนึ่งอุ๊ยอ่านแล้วขนลุก
อืม
เด็กหน่อยคนหนึ่งที่มีความคิดที่แบบว่า คือทำทุกวันให้ดีที่สุดบ่ต้องไปโดดไปเด่นก็ไผ
แม่น เหมือนว่า คำเว้านี่ก็คือการเปรียบเทียบก็คือไม่ต้องไปอิจฉาเขาว่าเขามีนู่นมีนี่มีอะไรขอทำตัวเองน่ะขอให้ตัวเองน่ะเป็นจุดยืนทำหน้าที่ของตัวเองเป็นจุดยืนของตัวเองให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล
อืม อือหืออืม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  ทำหน้าที่ของตัวเอง อืมแล้วก็ อืมแล้วก็ทำหน้าที่ของแต่ละวันให้สมบูรณ์แบบ
้ว เออให้สมบูรณ์อืม
อ่าตั้งใจทำให้ถึงที่สุดก็พอแล้ว
แม่นอู้น่าคักคำคมนี่
แล้ว ด้วยอันนี้ล่ะสาวกุกด้วยความคิดของน้องนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้น้องประสบความสำเร็จในมื้อนี้เพราะว่าน้องบ่ได้คิดน้องมีความคิดแค่ว่าจั่งซี้เดะสาวกุกว่า
อืม อืม
น้องมาเป็นหมอลำเนี่ยบ่ได้ว่าสิหวังว่าจะบ่ได้หวังคิดเลยว่าว่าสิว่าสิดัง
บ่ได้หวังดังเด้นั่นเออเห็นความเข้มแข็งอยู่
น้องแค่อยากเป็นหมอลำแค่อยากจะ
อยากมีเงินมาเลี้ยงครอบครัว
เออ
เออให้อยู่เอออยากมีงานอยากมีเงินอยากมีกินทุกมื้อนี่คือคืออยากตามทำตามความฝันเจ้าของนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้คิดว่าทุกมื้อนี่สิให้เจ้าของดังแบบทุกมื้อนี้เนาะเออคำเว้าน้องน่ะคือน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนถ่อมตัวเนาะ
อยากมีงานอืม อืม แม่นแม่น อืม อืม แม่นอีหลี
เออ
น้องเป็นคนประมาณว่าต่อให้น้องดังขนาดนี้น้องก็ติดดินอยู่เดะ
อืม เออ
น้องเป็นคนบ่เคยบ่เคยถือเนื้อถือตัว
โอ้โฮ ฉันคิดฉันว่านี่น้องนี่บ่ได้คิดว่าเจ้าของดังเดะแต่ว่าน้องดังนะออกข่าวช่องเจ็ดออกหมอลำลูกทุ่งอะไรเยอะแยะเลยอู้ออกไปออกรายการเวิร์กพอยต์อิหยังแหน่จักรายการหยังแหน่เออไล่มาก็บ่เบิดเอามื้อนี้ก็บ่เบิดเบิ่งติล่ะ
อืม ออก เออ อืม อืม ออกข่าวทุกช่องของประเทศไทยแล้วในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น อืมแม่น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอืมเป็นอีกหนึ่งคนที่
คนรู้จักทั่วประเทศแล้ว
เป็นอีกหนึ่งคนที่มีกระแสแล้วก็ดังที่สุดแล้วเนาะอืม
แม่นนี่แหละคอมเมนต์นี้ก็
คอมเมนต์เยอะมากนี่
เออน้องโตขึ้นเก่งขึ้นดังขึ้นและจะพัฒนาต่อไปอีกจะดังไปอีกนานเท่านานครับอืมให้กำลังใจอีหลาดีดี
อืม อือหืออื มอืม นี่คอมเมนต์นี่ก็บอกว่าสุดยอดมากลูกนี่
แฟนคลับเพิ่นนี่ อืม
อืมคอมเมนต์หลายแฮงครับ
ตามตาฮักแฮงเออ
แม่น ถูกต้องแล้วลูกสาวอืม
สองขาอืมสองขาของเรานี่เองสองขาของเราสุดยอด
อืมเก่งที่สุดสู้ๆนะ
อืมนั่นน้องมี
อืม
เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักเป็นฐานที่มั่นคงเป็นเกราะป้องกันที่ดี
แม่น อืมอือฮึ
เอฟ ซี เพิ่นนั่นน่ารักสุผู้สุคนเฮาสิเฮ็ดอันใดเกี่ยวกับน้องอิงเพิ่นก็มาให้กำลังใจเฮาดีดีตัว
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นน่ารักแรง
แต่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งน่ารักเด้เหมือนเฮาอ่านคลิปอุ๋งอ่านข่าวอุ๋งอิ๋งหรือว่าเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ย
อืม แม่นสิเว้าอิหยังก็อย่าเนาะ
เอฟ ซี ก็สิมาให้กำลังใจเฮานำ
กำลังใจเฮานำอืม
อืมติดตามนะคะจากเอฟ
ติดตามอืม
ซี อุ๋งอิ๋งติดตามนะครับจาก เอฟ ซีอุ๋งอิ๋งนะอะไรอย่างเงี้ยเออ่ขอให้ถึงแสน
อืม แม น
sub แสนอันนี้ไวๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออๆให้กำลังใจเฮาแล้วก็แชร์ช่วยเฮาอีกจั่งซี้แหม
แม่น เนี่ยล่ะน่ารักแหม
เออความน่ารักของเพิ่นอืม
อืม เอ้านี่เนาะพี่น้องเนาะ
สุดยอดอืมสุดยอดคำคมเพิ่นนี่อู้
อืม คำคมเอาอ่านอีกรอบนึงปิดท้ายให้พี่น้องฟังแหน่เพื่อหลายๆคนเอาไปปรับใช้ก็ได้
อืม อ่า
แล้วคือว่าเป็นบุคคลรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินตามความฝันเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งก็นำสิ่งที่อุ๋งอิ๋งได้ได้โพสต์หรือว่าได้ใช้
แม่นแม่น แม่น ได้โพสต์
ชีวิตประจำวันให้เฮาเบิ่งว่าน้องประสบความสำเร็จมาแบบใดเอาไปปรับใช้ได้
น้องประสบ ประสบความสำเร็จน้องเข้มแข็งน้องผ่านจุด
อืม
drama ที่มันหนักๆมาได้ยังไงนี่แหละคำเว้าคำนี้ก็คือ
อืม อืม นี่
คืออธิบายในคำคมคำนี้เลยอืม
อือฮึ อ่ะไม่ต้องยืนให้สูง
อืม
ไม่ต้องยืนให้เด่น ขอแค่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอ
นั่นแหละค่ะ
สู้ๆ
อุ้ยสู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้ออีหลาเด้
เออขอให้ดังๆ
อเออ ปังปัง
ปังๆมีชื่อเสียงข้ามประเทศ
ร้อยล้านพันล้านอื
คือคนรู้จักเยอะๆ เออ เป็นสาวน้อยร้อยล้านพันล้านในเร็ววันนี้นะครับ
ม แม่น เพลงออกมาใหม่ก็ขอให้ดังสุดปังแล้วก็รอชมรอเชียร์นะคะพี่น้องเอ้ยถาเลยเออ
อืม รอแชร์ หนึ่งในมาแรงแน่นอน
ถาเลย แม่น
การันตี
เพลง อุ้ยจากเพลงออกมาจากเพลงก็ติดอันดับติดกระแสมาแรงติดปากเออท่านผู้ชมผู้ชม
แมน อืม
เอฟ ซี สุขุสุขคน โอ้ยขอละมากเออดีใจน้ำน้องมหัศจรรย์
เนาะมหัศจรรย์อีหลีคนเอียง
บอกข่าวน้องมาตั้งแต่ต้นๆอืม
อืม
จนป่านนี้ก็ยังได้เว้าข่าวก็ยังเห็นข่าวดีๆของน้องอยู่ตลอดเนาะอืม
เนาะ อีหลีครับ อ่ะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าสิเจอปัญหาเจออีหยังน้องเก่งอยู่แล้วน้องสู้อยู่แล้ว
แม่ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วแหละเพราะว่า เอฟ ซีเป็นเกราะป้องกันน้องไว้หมดแล้ว
ไม่ค่อยมีแล้วใช่ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่งานเออ
อืม อืมไป
โอเค
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกับสิขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี